สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้ผมมีวิธีการทำแกงอ่อมไก่ใส่ฟักแบบนี้มาฝากกันครับ วันนี้ใช้ไก่เหนียวนะครับ หนังจะกรุบๆอร่อยมากครับ เนื้อแน่นมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มอันดับแรกเรามาดูจากเครื่องแกงก่อนนะครับพริกแห้งพริกสดครับ โขลกจนแหลกครับ ใครชอบเผ็ดสามารถปรับเพิ่มได้ครับ อัตราส่วนทั้งหมดจะอยู่ท้ายคลิป ตะไคร้ครับ อันนี้สำคัญเลยครับสำหรับเมนูนี้ครับ จะใส่เยอะนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ พอโขลกจนแหลกดีเรียบร้อยเราจะได้เครื่องแกงมาแล้วนะครับ เครื่องแกงจะมีส่วนผสมเพียงเท่านี้นะครับ ตักพักเอาไว้ก่อนได้เลยครับ นี่นะครับ เครื่องแกงครับ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกสักนิดนึงนะครับ เอาไว้สำหรับรวนไก่ครับ เสร็จแล้วตั้งหม้อได้เลยครับนำเครื่องแกงลงไปผัดจนเหลืองหอมก่อนครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ผัดเรื่อยๆ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ก่อนครับ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไป วันนี้ใช้เป็นไก่เหนียวนะครับ ไก่เหนียวก็คือไก่ไข่ที่แก่แล้วก็ปลดระวางแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะเอามาทาขมิ้นแล้วก็ขายครับ หนังมันจะเหนียว เนื้อมันจะเหนียวต้องเคี่ยวนิดนึงครับ แต่เนื้อมันจะอร่อยครับ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เพิ่มความหอมของเนื้อไก่แล้วก็ดับคาวไก่ได้ดีเลยครับ ผัดต่อสักครู่จนไก่เริ่มสุกครับ จากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลยครับ เติมน้ำต่อได้เลยครับ แล้วก็เร่งไฟแรงครับ คราวนี้นะครับ เราจะตั้งจนกว่าน้ำแกงเราจะเดือดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไก่เริ่มสุกครับ พอไก่เริ่มสุกเคี่ยวต่อสักครู่นะครับ รอจนไก่เริ่มจะเปื่อยนะครับ พอไก่เริ่มเปื่อยก็ใส่ฟักลงไปเลย วันนี้เราใส่ฟักชิ้นใหญ่ เพราะว่าเราจะต้องเคี่ยวไก่ต่อไปนะครับ จนเปื่อยตามที่เราต้องการ ชิ้นก็จะใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับฟัก เพราะว่าถ้าเราใส่ฟักชิ้นเล็กเกินเนี่ย กว่าไก่เราจะเปื่อยได้ที่นะครับ ฟักมันจะเละ แล้วก็เวลาที่เราอุ่นนะครับ ฟักมันจะเละด้วยครับ พอใส่ลงไปแล้วก็ลดเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ตุ๋นต่อเรื่อยๆ จนกว่าไก่จะเปื่อยตามต้องการ แล้วก็ฟักสุกจนใสเลยนะครับ พอฟักสุกและไก่สุกดีเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาจะได้ประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ พอใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนสักนิดนะครับ ให้เข้ากันดีครับ ปรุงรสจะแค่2อย่างนี้ ใครจะเพิ่มผงชูรสก็ได้นะครับ พอเดือดอีกรอบใส่ใบแมงลักลงไปเยอะๆเลยครับ เมนูนี้จะหอมมากๆครับ พอเราใส่ใบแมงลักแล้วนะครับ ก็รอจนกว่าใบแมงลักจะโดนความร้อนสุกมีกลิ่นหอมนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงอ่อมไก่ใส่ฟักวันนี้ใช้ไก่เหนียวนะครับ หอมอร่อยมากๆเมนูนี้นะครับ ได้สุขภาพด้วย ใครชอบไก่เนื้อนุ่มๆ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นไก่เนื้อนุ่มๆได้นะครับ แล้วก็ลดขนาดของฟักลงมาให้เล็กลงครับ จะได้สุกได้ทันกันครับ อัตราส่วนอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถจดไปทำทานได้ครับ